รู้หรือไม่กว่า1 ใน 5 ของเงินที่หมุนเวียนในไทยมาจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และเมื่อรวมกับรายได้การส่งออกจะมากกว่า 70% ของ GDP ไทยคือปลายทางยอดนิยมของคนทั่วโลกด้วยจุดเด่นด้านอาหาร ทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม และรอยยิ้ม ทำให้วันนี้เรามีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นลำดับต้นๆของอาเซียน ซึ่งเส้นเลือดใหญ่ของการท่องเที่ยวและส่งออกคืออุตสาหกรรมการบิน กระทรวงคมนาคมจึงได้ทุ่มเทเพื่อต่อยอดศักยภาพ ทั้งการพัฒนาท่าอากาศยานต่างๆ ให้รองรับผู้โดยสารได้ไม่น้อยกว่า 150 ล้านคนต่อปี สนับสนุนสายการบินต้นทุนต่ำให้บริการประชาชนในภูมิภาคได้มากขึ้น รวมถึงการฝึกฝนบุคลากรด้านการบิน ให้พร้อมรับการเติบโตของอุตสาหกรรม ถึงจะเตรียมพร้อม แต่โควิด -19 ก็ทำให้รู้ว่าโจทย์ที่ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อการเดินทางชะงัก การบินหยุดนิ่ง คำถามสำคัญคือ อุตสาหกรรมการบินของไทยจะบินข้ามวิกฤตนี้ไปได้ไหม ความจริงก็คือโควิด -19 ไม่ใช่โรคระบาดแรกที่เราเผชิญ และไทยก็มีศักยภาพยอดเยี่ยมในการจัดการ ผลการจัดอันดับ Global COVID-19 Index ไทยได้อันดับ1ของเอเชีย และอันดับ 3 ของโลก ด้านการฟื้นตัวจากโควิด -19 แม้ในช่วงล็อกดาวน์ กรุงเทพก็ยังติดอันดับหนึ่งของจุดหมายที่ทั่วโลกค้นหามากที่สุดบนเว็บไซต์จองที่พัก และผลสำรวจยังชี้ชัดว่าคนไทยกว่า 80% ยังเชื่อมั่นการท่องเที่ยวในประเทศ จึงอุ่นใจได้ว่าอุตสาหกรรมการบินจะกลับมา take off อย่างสง่างามได้อย่างรวดเร็ว เพราะศักยภาพของเราไม่เคยลดลง และความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคไม่เคยหายไป Stronger Together สถาบันการบินพลเรือน ติดปีกให้คุณ เราจะข้ามผ่านเวลานี้ไปด้วยกัน